นักเรียนคะ คลิปนี้เราก็มาดู การแก้ปัญหาโจทย์กรณีที่พื้นที่ของเราเนี่ยนะคะ ทั้งที่อยู่บนแกน x และอยู่ใต้แกน x ในกรณีที่เป็นกราฟเส้นเดียวกันนะคะนักเรียนดูจากกราฟเลยนะคะ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ1ถ้าวาดเป็นกราฟออกมานะคะนี่คือแกน x อันนี้ นะอันนี้คือแกน y นะคะจะเห็นว่า ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง กราฟของเรามันจะ ขึ้นไปอย่างนี้ นะฮะทีนี้ไอ้จุดตัดตัวนี้นะคะก็คือกรณีที่ค่า y เป็น0นะ x ของเราก็เป็นลบ1ตรงนี้อันนี้จะเป็น1นะคะ ทีนี้2 3ก็อยู่ประมาณนี้นี่คือเลข3นะคะ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือเริ่มจาก0ดังนั้น ทำไมครูฟิกตรงนี้นักเรียนก็ดูพื้นที่2ส่วนนี้นะคะจะเห็นว่า ส่วนแรกเลยจาก x จาก 0 ไปจนถึงอะไรคะถึง3นะฮะจะเห็นว่าเกิดพื้นที่2ส่วนนะพื้นที่ส่วนนี้คือพื้นที่ใต้แกน x นะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่อยู่บนแกน x นะฮะ ดังนั้นการหาพื้นที่แบบนี้เราก็ใช้หลักการหาพื้นที่ เหมือนที่เรา เคยทำมานะคะ นักเรียนดูนะคะจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนนี้มันอยู่ใต้แกน x เพราะตัวที่กำกับคือ ลบอยู่ข้างหน้าแล้วก็มี upper bound คือ 1 lower bound คือ 0 นั่นคือการอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1 ทีนี้ในช่วงที่ 2 จาก 1 ถึง 3 มันอยู่บนแกน x มันก็ยังใช้ เครื่องหมายบวกเพราะมันเป็นพื้นที่อยู่บนแกน x นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราอินทิเกรตเรียบร้อยแล้วอินทิเกรต x กำลัง2ได้ x กำลัง3ส่วน3อินทิเกรตลบ1ได้ลบ x นะคะจาก 0 ถึง 1 นะ จะเห็นว่า upper bound คือ 1 lower bound คือ 0 ไม่ว่าจะแทนตรงไหนมันก็ยังได้อะไรอยู่คะได้ 0 นะคะ มันเป็นลบ 0 แต่มาเจอลบข้างหน้าเนี่ยนะคะไอ้ตัวเนี้ยนะคะมันต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ ใต้ แกน x นะคะต่อไปทีนี้ฝั่งนี้เราก็แทน upper bound ด้วย 3 นะคะ lower bound ด้วย 1 นะคะ ต่อไปนะคะทีนี้เราก็มาแจกแจงเครื่องหมายหาผลลัพธ์ออกมาไอ้ตัวนี้ลบคูณบวกก็ได้ลบ ลบคูณลบได้บวกนะคะตัวนี้ 0 ก็หมดไปตัวนี้ 3 ยกกำลัง 3 ได้ 27 หาร 3 ก็ได้บวก 9 นะคะตัวนี้ลบ 3 นะคะตัวนี้นะ1ส่วน 3 ใส่ลบเครื่องหน้า ตัวนี้ลบคูณลบได้บวกนะคะ นะคะ เมื่อรวมแล้วมันก็จะได้เป็น8ลบ2ส่วน3ตัวนี้ก็คูณ3เข้าไปนะคะคูณ3เข้า3 8 24ก็เหลือ22ส่วน3หน่วยสแควร์นะคะอย่าลืมว่า ตารางนี่คือหน่วยสแควร์นะคะนักเรียนทบทวนดูอีกรอบหนึ่งจะเห็นว่าในการอินทิเกรตนะคะการหาพื้นที่เนี่ยนะแม้ว่าตัวนี้มันจะเป็น พื้นที่ของพาราโบลาหงายซึ่งอยู่ใต้แกน x แต่เขาบอกว่าให้เธออินทิเกรตจาก0ถึงอะไรฮะถึง3ปรากฏว่าจาก0ถึง3ของเรานี่มันจะมีพื้นที่ส่วนที่อยู่ข้างล่างนั่นก็คือการอินทิเกรตจาก0ถึง1 0ถึง1พื้นที่ข้างบนก็เป็นการอินทิเกรตจาก1ถึงอะไรคะถึง3เมื่อรวมแล้วก็คือ0ถึงอะไรพอดีถึง3พอดีนะคะ ทีนี้เราก็ใช้หลักการการหาพื้นที่ซึ่งอยู่ใต้แกน x มันก็จะมีเครื่องหมายลบลบเขียนลบมาไว้ก่อนนะคะ จนกว่าเราจะ กระจายเข้าไปในวงเล็บนี้นะคะก็จะได้ค่านี้ที่เราดูนะคะจะเห็นว่าผลลัพธ์ของเราสุดท้ายก็คืออะไรคะ22ส่วน3